อิสรภาพ
เอาเอาเอา
โอ้ยหากินหนหมากู
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
พ่อเขามาพร้อมเนี่ย 10 ล้านกันแล้วมาพ่อเขามาพร้อมเนี่ย
ว้าดอก
ส่วน
ดอก
นั่งนั่งนั่งนี่เดี๋ยวนั่งนี่เลยนี่
ดอก
10 ล้านนั่งนี่
ขายนี่
นั่งหัวโตอย่างมึงอ่ะ
ดอกหมูขายปะ
ลองบักเมาไม่เป็นไรบักเมา
เดี๋ยวมาที่มึงดูน้องเมา เดี๋ยวไอ้พาไปเที่ยวในหม้อใหม่ 10 ล้าน
โอ้ ย
เดี๋ยวไอ้พาไปเที่ยวในหม้อใหม่มานี่
บักเมาเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วก็สิมึงอาบน้ำเลยมั้ย
ไปเอาสุดลงมาไป
บักยังวะ
บอแมนถึงไปเดี๋ยวนี้ไหม
พริกด้วยมีพริกด้วย
อะไร ลูกอะไรวะ
พกอาวุธ10 ล้านพกอาวุธมา
ไปวะ ลูกเนี่ยน้อยยังวะ
บักเมา
บักสมซอย
บักทงซอยหน่อย
ไปเก็บเฮ็ดมาให้นะเปียง
แต่จะมา
เฮ็ดออกไปคันได้เฮ็ดให้เฮ็ดบวกไม่ไอ้เด้อไอ้รับซื้อ
แต่ไปยิงหมาแล้วหนี
มันเห่าไปคือหมาไหม
เอาเด็ก
เห่า
มานั่งนี่มานั่งนี่
นั่งแก้วเรา
นั่งนี่
ได้ละแก้วเรา
เห่าคือหมา
กำลังลิ้นให้อยู่นี่
นี่อันนี้อันใหม่
อันนี้ของผมเดี๋ยว
อันนี้ของอ้วน
อ้วนไป
กูล่ะ
เอานี่10 ล้านแก้วมึงเอาแกงมาเดี๋ยวไอ้ลิ้นให้แกงมันน้ำมูบ่ทัน
ไอ้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปทางไหน หนังกะทิ เอาส้นเอาส้นฉบับโอ้ยต่ำจนกันนั้นเธอจะไป
ลูกพี่เราไปเลยปะ
ลูกพี่เลย
ลูกพี่มันเลยเป็นเรื่อง
เดี๋ยวพา10 ล้านไปเที่ยวมัน
ไปบ่
ไปบ่ไปบ่ไหนเนี่ยใส่ขี่รถตู้ไปเลย
โอ้ยมาได้สุดลงมา
ไปเปลี่ยนที่ล่ะไปเปลี่ยนไปจะเข้า
เดือน
ยิ้มได้โคกันไหม
อยู่ทั้งโคกอะ
บ่แม่นก็ไปสุดนี่ล่ะเบิ่งพวกกูไปนี่พวกไอ้ไปกันสุด ขี่ไล่ก็มึงอีก
เป็นงานใหญ่จริงได้เลยลูก
แต่ว่ามีเสือว่าหันไหนฟิล์มไปเหมือนป่ะเสือไอ้
เสือยัง
เสือไอ้แขนยาวที่ว่า FC ส่งมาให้ตอนนั้นให้ฟิล์มไปเหมือนว่าหันถ้าให้10 ล้านแต่ตัวสีน้ำตาลไหมคือมันเร็วหัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันมันจะมีจักตัว
เสือ เสือออกเดทตัวนั้น
โอ้10 ล้านว่าหันเสือสีน้ำตาลฟิล์มเอาไป บอกฟิล์มใส่บ่ได้มันสันไงบอก10 ล้านพอดีเลย เสียดายจังวะ
เอาลำโพงออกไปแล้วติ
เอาไปแล้ว
เอา
บ่ไปอยู่หันหลังมุนติวๆอยู่หันหลังนั่นน่ะเขาพากันจมกันไปอีก
ไปแล้วรถไปแล้ว
เอาไปแล้ว
โอ้ยกูออกบ้านกับบ้านกินบนเนาะ เรื่องไอ้บอลเอาไปเริ่มแต่กูไปฮอดไปเลย
ว่าหันเมืองงานกระชาติคือบ่มีไหมไทยช่วงนี้
เฮ้ยเธออีชบา
ทีแล้วแหม่มันเห็ดใส่ไปเอามันเขาคอโล
เดี๋ยว
ไปเอามันเขาคอไปมันเห็ด
อ่ะ
นี่สาม
จังหวะนี้มันเห็ดใส่แล้วจังหวะนี้
สามกิโลโดยประมาณ
นั่นละ
โอ้
กี่งูป่ะ
เมียเมียเมียกิน ชบาก็เป็นคนใส่ยังคือ
โอ้บ่ทัน
จังหวะคนจังหวะคือมันเป็นหมาจังซี่แล้วพี่เอาได้ให้หน่อยกระดาษทิชชู่
เอา หอมเนี่ย
10 ล้านบ่ออกหาเห็ดเลยช่วงนี้
ออกหาได้อยู่ยายตีคน
หมดแล้ว เรียบร้อยวะ
ว่าจะตำเห็ดตัวมันนี่กินเบิด
มี
เอาอีมัน ตำเห็ดนี่แม่ตำแล้วไอ้ที่ไปสองคำไปกิน
มือหลังมือหลังมือหลัง
โอ้ย
อ้วนเดี๋ยวเมื่อกี้ปอมาจอดหลังรถเก๋งนะเดี๋ยวรถคันขาวเอารถคันขาวลงมาจอดนี่เดี๋ยวรถตัวออก
อ้าวทำไมมันไม่ดังอ่ะ
ดังยังไงปิดไว้ยังวะ
เอา
ทำคลิปอยู่ไหม10 ล้านไหม
โอ้ทางไปท่านเดี๋ยวมาดีครับมาดีครับ
ดีครับ
ไม่ ยังเหมือนจากไอ้ยักษ์ไส้
ว่า
แต่ว่าฉิกไหมเนี่ย
มันเดินก็เรียนว่าได้
บัดดีเนี่ยบัดดีนิ่นจังเนี่ย
ดีเลย
โอ้กูไปเป็นดอก ไม่ว่าจะพูดเดี๋ยวนอนไหม
มันเอาเจ้าอะล่ะ
เฮาเด็กกูบ้านออกมาจะเฮาไม่คือหมาเนี่ย
กระจัง เดี๋ยว
โอ้ บักไทยบ้านโคกคือยังเปลี่ยนกางเกงเหรอวะไทยบ้านโคก โอ้โห
ได้การเด้อมาดิ
ได้กางเกงรอดเหรอวะ
พ่อเด้อได้การเด้อมาดิ
ก็อะไรบักไทยบ้านโคกอะ
ได้อยู่ได้อยู่
เสียยางทรัพย์สินแม่ เอามาใส่ออกเนี้ย
30
พี่เธอห้องน้ำไหมเข้าได้ไหมอันนั้นอะ
เทียบลัน ได้ แม่
โอ้ไปเป็น
ไปขี่เฮ้ยพาไปขี่เร็วๆ กินแล้วก็พาไปขี่
ว้ายกูจะเพี้ยนไปยังกูได้เลย มาแล้วแม่
จังไดบ่ได้เหยียบ
อ้วนมาอ้วนมึงอย่าเหยียบขี่ไปแปดหน้ารถได้ด้วยอ้วน ไอ้ขี่ไม่อื่น
บ่ได้เหยียบ
ไม่ใช่ฟิล์มเหยียบ
ไอ้ฟิล์ม
ไอ้ฟิล์มเหยียบ
เหยียบ
บ่ได้กับบอกฟิล์มเด้อ
หลักฐานน่ะชี้
ฟิล์ม
ฟิล์มเหยียบวะ
ความนั่นละ
บ่ได้ยางมาหันจะเชียร์เด้อ
นั่นเห็นบ่เนี่ยห้อยดับเดา
ฟิล์มฟิล์ม
แม
นั่นละ
ฟิล์ม่
ฟิล์มเหยียบขี่ขึ้นหน้ารถเจ้าของ เหยียบขี่ม้าขึ้นหน้ารถเจ้าของ
เหยียบ
ผู้ใดเหยียบตีบอกว่าไง
ฟิล์มไอ้ฟิล์มเล่นตรงนั้นแหละ
พี่หนูมันยางอยู่
แม่ไปเรา
โอ้ปวดเจ้ากับของนี่
เมื่อไรดิเอาจัดไปเอาโซดาใส่
มันยังไม่เหม็นหรอกมันเมาอยู่
เดือนนั้นนี่นะไปก็บ่พาแกกินเลยทีนี้
เนี่ย
ฮะ
รู้แต่อะไร
อะไรไหมโซดา
โอ้ยเสียชาติเกิดเลย
เขาจะกินยังไงกินเขาละแม่บอกกินบักเมามันก็ขี่แตกตัวเนาะ
เก็บเห็ดมาให้แน่
อุ้ย
เอาเนี่ยเอาใส่อีก
ไปเก็บเห็ดมาให้แน่
10 ล้านเปิดเนี่ย10 ล้าน
เอาเดี๋ยวเอามาให้ มาให้กับว่าเนี่ยเนาะได้ตำเจ้าซ้ำมาเนี่ย
เอาเปิดเนี่ย
ว่าเดี๋ยวได้เห็ดปวกเห็ดละโงก
ใช่ใช่
ปวกเห็ดละโงกซะเพื่อเพียงได้ดอก มึงเลือดไหล
มึงเอาเห็ดไตเบียร์มากับพ่อ
ขี้ดอยลีดิ
ตะกี้แล้วเก็บมาให้เนี่ย ตะกี้เจ้า
พ่อ
นี่มันว่าไปเก็บเห็ดละโงกไปเลยจะเห็นใครจ้ะ
ยังงูประตูปิดงูประตูยังปิดแล้ว เหลือแต่ประตูสั่น
นะล่าอะไร
บักเมา
มาเมาดอง
บ้านคนอีสานเอิ้นบักเมาแต่ว่าบ้านพวกเจ้าเอิ้นนี่ยังครับเนี่ยมันคือบักสมซอยนั่นแหละเหมือนบัก
บักเมาห้วยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอะไร
คือไม่เอาบักเมา
มันพอ
มันคือบักสมซอยแต่ว่ามันเป็นบักเมา มันน้อยหน่อยๆนะว่าเอิ้นบักเมา บ้านพี่เรียกอะไร
มาเมา
มาเมา
เจ้านี่
ไม่รู้จัก
น้อง
เออเนี่ยบัก10 ล้านกินด้วยบักม่วงดอง บักม่วงป้าดองเอามึงสิจะรู้ เอาซีเมืองให้ซีเมืองเอา
รู้
ไหนอะไรคืออะไรอันนี้
ของดอง
ใช่อร่อยมากเลย ซีเมือง
โอ้ย
<laughs>
เอาไปโลดไป
เอาซีเมืองให้ดินดวนซีน้ำ
มาซิมไปเลย
แล้วมึงจะเรื่องบักม่วงบักกันเมาดองมึง
เออ
แม่เจียวแม่
จะลืมเรื่องได้ปอ ปีหน้าบ่นี้สิมีอีกนี่ ปั๊มผมมาแล้ว
บักเมาอ่ะ
ก็ปั๊มผมมาแล้ว
นี่มันมีเกี่ยวมันอยู่
อันนี้มันแซ่บ
โอ้ยเอาแค่นี้ เอาแต่ ว่าจะเห็นแดงขึ้น อันมูสีเขียวนั่น ซูซี่นั่น
อันนี้ก็ผีตาควันผี
สเต็ปสเต็ปมันเป็นสเต็ป
เอาวันนี้มันก็ขอตาตะบัว
วันเห็นได้รถตัวเดียวออกได้ย้ำบักล็อกกี้ถอยหลัง สตาร์ทติดแล้วมันชาร์จแบตไปแล้ว ถอดตู้ออกแล้วถอยหลัง ถอยหลังจำๆเลย
เอานั่งล้างรถ
โอ้ผู้สาวขึ้นที่ขึ้นรถน้ำแต่ว่าขั้นขาวๆเลยไหมบักเอมึงรู้ว่าชื่อว่าทีเล็กนี่ซื้อมาจากมองกระดูกไดโนเสาร์ทีเล็ก หาดสะขันทีเล็ก
สาหากัน
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
สาหากัน
ทีเล็กทีเล็ก เจ้าทีเล็ก
ตาแม่
โอ้ล็อกกี้เราก็ใส่ครอบล้อหน่อยงามเอายังครอบล้อย่องเห็นไหม ใส่ครอบล้อเราโก้ว่าเขากับสีฟ้าปะ ฮะ
ใบมัน
เอากำลังเสียบเพื่อนนี่
ใส่
ใบวันนั้น
ยองเนี่ยน่ะ เอาก็มากิน
เมื่อปีเมื่อปี
กำลังเสียบเพื่อน
ผมมึงขึ้นย่างไปเดี๋ยว10 ล้านมึงเอากันตัดสันมาหันนี่นี่ จักเดือนแล้วมึงตัดผม5 เดือน6 เดือน เพิ่งได้เจอหน้ามัน5 เดือนพี่
ล้างรถออกมาเสียงอยู่บ่ติดครับ
อืม
เว้ย เอา โอ้ย เดี๋ยวจะเพี้ยนมันนะตอนเสียหรือไม่เสียยังกันเลย เดี๋ยวไปยังนี่ครับ
เดี๋ยวรถตู้พา10 ล้านไปเที่ยวครับ10 ล้านไม่ได้เที่ยวในตลาดในรอบจักปี
โอ้ไป ไปบ่
ไปยังไม่ไปไอเลี้ยงไหม
บ่
มันบ่มีด่านดอก
ไปกับไปว่า
<laughs> มันบ่มี
อย่าบอกอย่าบอก
เหี่ยว เหี่ยวยัดบ่
มันมีด่านดอกมีด่านไม่กี่หรอกไปบอกดากมันแน่ ยางให้มันถอยไปชิดๆอ่ะแล้วรถตู้ออกเลย ถอยไปชิดๆเลยแบบชิดๆสุดๆอ่ะ
ไม่คิดที่สุดอ่ะ
หิวอีกแล้ว
โอ้มันกินแห้งหัว
เอาเตาออกแน่เด้อล่ะ
เตะขาขอบหลอกไปเป็นคนละขั้นเลยวะหมาดูคุณหนูกับมาอย่างนี้เลย
นั่นมันจะขายเลย นี่ครับ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวนี่แหละพอดีล่ะ
โอ้ยอย่ามาทันทีครับไอ้
เอาเป็นยังไงที่พ่ไปไอ้ที่พาไปเที่ยวแหม
มันบอกว่าจะไปอยู่แล้ว ไอ้ จุกมัน
ฮะไม่ไปไหน
รถไม่จุก
โอ้ แล้วเราก็ไม่ได้บอกไปเราก็พากันจับจูดเราจะไปเลยไหมเนี่ยไหม ไม่ได้บอกไป
บางล่างรถบอกไปให้นั่นแล้ว มันจะมาหาเราไหม
โอ้แมนของสัตว์ของเขา
ไปย่ำใดก็ได้ตัวบ่มีผู้ใดอาบน้ำได้อยู่นี่
เออ แมนไม่ผู้ใดเอาหน้าคนเนี่ย
ว่าหมายว่ากันได้มันได้ไปน้ำกัน
บอกแล้ว บอกให้ไปรถไฟ
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะ ไปเที่ยวกันนะ เพราะว่าพี่วุฒิมาหาค่ะ มานอนอยู่บ้านค่ะนอนอยู่ห้องนี้นะ พอ ออกได้แล้วแหละรถตู้
ครับ ตัวเลยหนากันเลยหลังเลยมีต้องสองไหน
ไปไหนดิ